บรรยากาศสวยงามมากครับทุกคน จะมีฉลามไหม ทุกคนเราถูกทิ้งไปแล้ว ดูนี่สิ กัปตันเราไปแล้ว หนีไปแล้ว กัปตันหนีไปแล้ว ไปแล้ว สวัสดีครับทุกคน
Nong Vit Kidva
ชวนคุย ชวนคิด ชวนทำ กล้าคิด กล้าทำ กล้าลุย อืม
นะครับ ที่อย่าพูดดีอย่าเที่ยวนะครับ
ครั้งแรกแห่งการมา
แค่ไหน
แพเขื่อนเขื่อนแพนะ วันนี้เราจะไปชมบรรยากาศ ว่าการที่ได้ไปล่องแพล่องเรือเนี่ย เราจะรอดชีวิตกลับมาไหม
อ้าว
นี่คือเรือนะ
อ้าวท่านวิทย์ ท่านวิทย์หรือเปล่าครับเนี่ย
ครับครับครับ
อ้าว มากับใคร
อ้าวมันมาเจอกันได้ไงเนี่ย
ครับมาอยู่วัดไหนครับ
อ๋ออยู่วัดไหน
มาตั้งแต่มาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับอยุธยา
อยู่อยุธยาครับ ครับ
โอ้ผมอยู่กรุงเทพ
แวบมาเมื่อกี้ครับ
โอ้เป็นบุญครับได้เจอกันไม่คิดว่าจะมาเจอกัน
อ๋อ ครับครับ อย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
คนชมเยอะปะ
สะพานที่สามนี่อันนี้ก็จะมาพาชมบรรยากาศรอบๆนะ นี่ก็เป็นบรรยากาศ เป็นแพนะครับผม ด้านล่างนี่แบบว่า โอ้โห แน่นมากด้านล่างเนี่ย ไม่รู้มีอะไรบ้างด้านล่างนะ นี่ บรรยากาศ
นิมนต์ครับ
อ๋อ บรรยากาศสวยงามมากครับทุกคน นี่ มีชาวประมงชาวเรือด้วยนะครับผม ทำเป็นอาชีพ อาชีพ เอ่อ ขนส่งนะครับ เที่ยวหนึ่งก็ห้าร้อยบาทเนาะ น่าจะใช่ เห็นว่า ที่แรกเห็นว่ารอบละยี่สิบนะ ครับครับ ที่แรกเห็นว่ารอบละยี่สิบนะ แต่ตอนนี้ก็ นี่นี่ดู ดูบรรยากาศรอบๆสิครับ คือถ้าว่าบรรยากาศดีก็ ก็ใช่นะ วิวสวยงามมาก แต่ว่าอากาศร้อนมาก ตอนนี้ก็จะประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับผม แดดกำลังแก่ๆ แดดกำลังแรงๆอยู่ นี่ วันนี้ก็จะมานี่ ด้านล่างก็จะเป็นตะไคร่น้ำบัว ก็ นี่นะครับผม เราไปศาลาไหน เราไปศาลาไหน ศาลานี้เหรอเอาเป็นแพแบบนี้เหรอครับ แพใหญ่ๆเลยใช่ไหม นี่คือแพของเรานะศาลาสี่นะครับผม ศาลาสี่เตรียมสวด นี่ ก็จะเป็นแพแบบนี้ มันเคลื่อนไหวด้วยเอ่อ เรือตรงนี้นะเรือตรงนี้ มันจะเคลื่อนไหว มันจะเคลื่อนไหวตรงนี้ด้วยด้วยเรือ นะครับก็จะใช้เครื่องตัวนั้น ดันเรือตัวนี้ไปดันแพตัวนี้ไปนะครับผม น่าจะรอบละห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะ ต่อต่อแพหรือเปล่า ชานศาลาที่สี่นะครับผม ก็เตรียมพร้อม ถอดรองเท้าแบบนี้ อ๋อ โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าแพ เอ่อเขาเรียกอะไรเขื่อนท่าแพ แถวแถวอุดรนะจังหวัดอุดรนะที่เราอยู่ตรงนี้นะครับผมก็แบบว่าตอนนี้เราขึ้นแพที่ชานศาลาที่สี่นะครับผม ก็ดูบรรยากาศรอบๆนะนี่บรรยากาศสวยสวยงามมากแต่ว่า อากาศร้อนแต่วิวสวยงามครับผมวันนี้เราจะพาล่องแพนะไป กลางน้ำตรงนู้น ไปดูว่าจะมีฉลามไหม นะครับ จะมีฉลามไหมถ้ามีฉลามเนี่ย ตรงนี้คงจะไม่อยู่แล้วแต่ฉลามเนี่ยมันจะอยู่ลึกครับแม่น้ำลึกต้องไปตรงนู้นนะครับ ตรงกลางๆตรง สุดฝั่งนู้นนะครับสุดสุดกลาง กลางกลางแม่น้ำเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปดูกันนะครับ ถ่ายรูปด้วยนะครับถ่ายรูปนี่นะครับทุกคน ตอนนี้น้องวิทย์ก็กำลังจะเดินทาง กำลังจะเดินทางไปกำลังจะเดินทางไปแล้วนะ ดูแบบว่าไปชม บรรยากาศ นะครับผม วิธีการ วิธีการเดินเดินแพเดินเรือก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดู นี่ บรรยากาศคือดีมากครับอยู่บนแพนะตอนนี้ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะ นี่เรากำลังจะเดินเรากำลังจะพายไปแล้ว แพกำลังจะไปแล้วครับผมซึ่งลำหนึ่งเนี่ยชั่วโมงชั่วโมงแรกสามร้อยบาทนะครับผม ชั่วโมงแรกชั่วโมงแรกอ่าชั่วโมงแรกสามร้อยบาทนะครับผม ชั่วโมงต่อไป ก็น่าจะห้าร้อยครับประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ห้าร้อยครับผม อ๋อประมาณนี้ นี่นี่นี่ นี่นี่เราจะให้ไปดูบรรยากาศนะ นี่ นี่คือบรรยากาศกำลังไปนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศที่แบบว่า อ่าสนุกสนานกันเลยทีเดียวนะ ดูรอบๆ นี่ ดูรอบๆแบบว่าทุกคนแบบ ตื่นเต้นกันเลยนะครับผม ก็เป็นครั้งแรกของน้องวิทย์เหมือนกันนะที่แบบมาอะไรแบบนี้นะ ปกติก็สวดมนต์ทำวัดอะไรอย่างงี้ อยู่ที่วัด ก็วันนี้ก็ได้มีโอกาสมา เอ่อทอดผ้าป่า แล้วก็ ตอนช่วงบ่ายเสร็จเสร็จประมาณตอนเที่ยง โอ้โหดังเลยแบบนั้น ดังเลยแบบนั้นน่ะ ก็แบบว่า เอ่อทอดผ้าป่าเสร็จเราก็มาผ่อนคลายมาชมวิวอะไรอย่างนี้นะครับมาชมบรรยากาศครั้งหนึ่งก็มาแล้ว อ่าคณะนี้เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครนะวันนี้มาที่อีสานคือ จังหวัดอุดรธานีนะครับผม ก็จะเป็นแพ ผมเคยไปครั้งหนึ่งเมื่อสมัยมัธยมต้นนะ ก็อยู่ที่นครพนมก็จะเป็นแพประมาณนี้ แต่ว่า นี่ก็เป็นครั้งที่สองก็ว่าได้ แต่ครั้งแรกนะที่ว่าได้ล่องแพแบบนี้ เพราะปกติไม่มีโอกาสล่องแพเลย เป็นครั้งแรกจริงๆครับ เราจะมาดูนะว่าครั้งแรกของผมเนี่ยมันจะ เป็นยังไงนะ จะมาใช้ชีวิตบนเรือสามชั่วโมง บนแพอ่าบนแพสามชั่วโมงนะครับผม เราจะไปดูฉลามตามที่ต้องการเลยนะครับผม อ่า นี่ก็จะมีญาติโยมมาด้วยนะ นี่โยมอ่อนนี่สนุกสนุกอยู่คนเดียวเลย ไม่กลัวแดดไม่ร้อนอะไรเลยนะ อ่า ดูดู นี่บรรยากาศรอบๆก็จะประมาณนี้นะครับทุกคน คือแบบว่าชิลจริงๆครับผม ชิลจริงๆครับ อยากจะไลฟ์สดนะ แต่ว่ามันไม่เหมาะสมครับ คือ อาจคลื่นสัญญาณอาจจะไม่ดีด้วยแหละ จะถ่ายให้ดูนะครับผม จะถ่ายแบบไปเรื่อยๆแบบชิลๆอะไรเงี้ย เป็นรายการชิลๆไม่ต้องมีอะไรมากมาย ผู้คนก็จะดูนะเห็นไหม เขาก็มองเรา เฮ้ย เป็นพระสงฆ์องค์เจ้ามาเที่ยวแบบนี้ได้อย่างไร คือเรามาผ่อนคลาย คือเรามา ชมบรรยากาศนะครับผม ไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแพของเพื่อน เอ่อ เพื่อนร่วมทริปร่วมทางนะครับผม เพื่อนที่อยู่ตรงนี้นะครับผม การสร้างแพนี่ก็จะมีไม้ไผ่นะครับผม เป็นสมัยโบราณเลยนะ นะทำมาแบบโบราณเลยนะผม แล้วก็มันจะมีตรงตรงกลางนี่ เอ่อ เชื่อมด้วยถังถังใหญ่ๆนะครับผม เพื่อให้แพลอยตัวได้นะครับผม นี่ก็จะมี ก็จะมีแบบว่าสร้างจากไม้ไผ่นะครับ เขาก็ชมเรานะว่า เอ้ย มาทำอะไรตรงนี้ มองเราด้วย นั่นไง อ๋อ นี่นะครับผมแพก็จะเป็นประมาณนี้ คือแพนี้สร้างมาจากไม้ไผ่จริงๆนะ แต่ว่าอายุการใช้งานนี่ยังไม่รู้ แต่ว่าน่าจะนานแล้ว เพราะว่า เพราะว่ามันเริ่มจะเก่าผุพังแล้วครับผม แต่ดูจากลักษณะแล้วแพ อ่า ไม้ไผ่เนี่ย จะเป็นไม้ไผ่บ้านนะที่เป็นป้องใหญ่ๆนะครับผม เป็นป้องใหญ่ๆเลย เพราะว่ามันจะมีรูข้างในใช่ไหม มันจะสามารถลอยน้ำได้นะครับผม เป็นวิถีชีวิตของคน คน คนไทยแล้วกันนะ คนไทยสมัยก่อน สมัยโบราณอะไรอย่างเงี้ย เขาประดิษฐ์ อ่า ผลิต ประดิษฐ์ อ่า ประดิษฐ์เรือแบบ อ่า แบบยังไงล่ะ แบบวิถี วิถี วิถีสมัยคนโบราณนะครับ เขาก็จะใช้ไม้ไผ่นะครับผม อ่า นี่เราก็มาไกลแล้วนะครับผม ดู นี่คนบังคับเรือ กัปตันครับ กัปตัน กัปตันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อ่า นี่ ทุกคนเราถูกทิ้งไปแล้ว ดูนี่สิ กัปตันเราไปแล้ว หนีไปแล้ว กัปตันหนีไปแล้ว กัปตันหนีกลับแล้ว เราจะกลับยังไงทีนี้ นี่ กัปตันหนีกลับแล้ว ตายแล้ว อ๋อ คนมองเยอะมากเลย <laughs> ดูนี่สิ แบบบรรยากาศนะ ให้ชมบรรยากาศแบบ ถ้ามองด้วยตาเปล่าสวยมากครับ ไม่รู้ในกล้องเห็นเปล่า แต่ว่ามันแดดร้อนมากจริง ดูบรรยากาศนี่ รอบๆ ก็มีเป๊ปซี่นะ คนก็มองเหรอ ไม่ต้องสน อ่ะ เราก็มีเป๊ปซี่แบบว่ามานั่งจิบดูบรรยากาศนะ อืม ไปแล้ว อันนี้เป็นบันไดเหรอเนี่ย สิบห้านาฬิกานะ พายุเข้านะวันนี้ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีพายุเข้า ลมหนาว ลมเริ่มหนาวแล้วนะ
พอแล้วเหรอ
สวัสดี สวัสดีท่านผู้ชม สวัสดี นี่พายุเข้ามาแล้วทุกคน ตามที่ได้ประกาศไว้เลย ลมแรงมากตอนนี้ ดีนะที่ผมขึ้นมาก่อน ดูดู เรากำลังจะกลับแล้วนะ มันเริ่มจะมืดแล้ว แล้วเพราะว่าพายุจะเข้ามาแล้ว นี่นี่เห็นไหม แล้วก็เมื่อกี้เหตุการณ์เรือมาชนกัน เรือมาชนกันตรงนี้ เรือมาชนกันนะ นี่ดูตรงนี้ เรามาที่นี่เพื่อ ชมบรรยากาศ นี่นะครับ นี่เป็นบรรยากาศ แบบว่า ชิวๆยามเย็น โอ้สุดยอด นี่นะครับบรรยากาศ บรรยากาศก่อนจะกลับ โอ้โห สุดยอดเลย พายุก็กำลังจะเข้านะครับตอนนี้ แบบว่า วันนี้วันหยุดด้วยคนเยอะมาก นี่ไงมาแล้วใช่ไหม มาแล้ว เราก็จะกลับกันแล้วนะครับผม เตรียมพร้อมแล้ว พายุเข้าจริงๆดูนี่ ไปตรงนู้นก็จะเป็นเกาะ เกาะ เกาะคำชะโนด มาแล้วมาแล้ว ลำเรามาแล้ว นี่ กำลังจะกลับแล้วนะครับผม มันไม่มีพระอาทิตย์เนาะถ้ามีพระอาทิตย์สวย ครับ นี่นะครับผมก็เป็นวิถีชีวิตของคนมาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็แบบว่าสตาร์ทเครื่องแล้วก็เราก็จะไปแบบนี้ เราจะไม่ใช้พายนะ เราจะใช้เครื่องนี่วิธีการเลี้ยวนะครับผม เลี้ยวเลี้ยวซ้ายให้เอาเครื่องไปไว้ฝั่งขวานะ เลี้ยวขวาเอาเครื่องไปไว้ฝั่งซ้ายนี่วิธีการเลี้ยวนะครับผม return return อ่ามาแล้ว เราจะรับชมกันนะ นี่เราจะเริ่มสตาร์ทแล้ว เราจะเริ่มไปแล้วอ๋อ มันจะดันเรือนะ เรือนี้เป็นเรือไม้นะครับผม ลำละแสน เรือลำนี้ แสนจะหายากแสนจะหาลำบาก อ๋อไปแล้ว ก็ไหลไปเรื่อยๆนะ อ่า ไปแล้วทุกคน กลับแล้วทุกคน บ๊ายบาย เนี่ยเราก็จะไปเรื่อยๆ ค่อยๆไป ถึงฝั่ง บรรยากาศดีมากอ่ะ แบบ ว่า โอ้ หาที่ไหนไม่ได้อะครับ ชิลมากเลยนะ มันชิลจริงๆ โน่น มันเครื่องตัดหญ้า ฮอนด้า โอ้ สุดยอด ยอดไปเลยครับ ครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผม ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มารับชมบรรยากาศชิลๆนะที่บนแพนะครับผม ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ คลิปที่มีสาระนิดนึงหรือ คลิปที่ท่องเที่ยวอะไรแบบนี้นะครับผมก็ฝากกดกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ Nong Vit Kidva ครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดทุกคนครับ เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดแล้ว พายุเข้าครับทุกคน พายุเข้า แพนี่พัดกันมาเต็มเลยดุน เขารีบเข้าฝั่งแล้วเพราะว่า เนี่ย ต้องรีบเข้าฝั่งแล้วเพราะว่าพายุเข้านะครับทุกคนดูบรรยากาศสิ มืดมาเลยเนี่ย ดู อ่า ทุกคนก็จะรีบไปละ นี่นี่นี่ทุกคนรีบกลับกันหมดแล้วนะครับทุกคน ลมแรงมาก เมื่อกี้เรือชนกันแบบ แต่ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นแล้ว เราแก้สถานการณ์ได้ อ่ะวุ่นชุลมุนวุ่นวายมากตอนนี้ เราจะเดินลงแล้ว เกิดพายุครับทุกคนดูลมสิ ลมแรงมากดูดิ ดูเนี่ย ดูดูดู ลมแรงมากดูนู่น ไปละไปละ วุ่นวายมากไป เราไปฝั่งนี้ก็ได้ ดูครับพายุลมแรงมากตอนนี้ ดูนี่สิ เกิดเหตุการณ์ดูสิ อ่า เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ อ่า หอไอเฟล เจ้าหน้าที่อะไร เจ้าหน้าที่ตรวจ ความปลอดภัยนะครับผม มาแล้ว เตือนแล้ว เป็นเหตุแจ้งเตือนแล้ว ดูพายุแบบเข้าครับทุกคน สุดยอดมาก เหตุการณ์ที่ไม่คาด กรมอุตุรายงานมาแล้ว เราต้องรีบขึ้นฝั่งแล้วครับทุกคน เราต้องรีบไปแล้วกลับแล้ว แล้วพบกันใหม่นะ นี่ทุกคนไปละไปละ ไม้ไม้ไม้ระวังระวังไม้นะ โอ้ นี่เราก็จะเดินทางกลับแล้วครับทุกคน โอ้โหสุดยอดมากดูนี่สิภาพเรือแบบ ไม่น่าใช่เลย ไป นี่ทุกคนเดินทางกลับหมดแล้วนะ เหมือนว่าพายุเข้าอะ พายุเข้าไงก็ต้องรีบกลับแล้วนะทุกคนนะ สำหรับวันนี้มีแค่นี้แล้วครับทุกคน กลับแล้ว